ไอเดียวมึงไม่ต้องกลัวไม่ถึงแยกมึงอย่าถีบขาไปก่อนดิเขาพามึงมาถึงแล้วเขาต้องรีบถีบขาไปถ้ามึงถีบขาหลังมึงอยู่นี่เขามาชนมึงเขาจะหล่นเข้าใจป่ะเออ ฮะ เดี๋ยว แผลตรงไหนวะ ไปทำอะไรมา
คุกเข่าอะเด็
ที่ว่าคุกเข่ากับกระต่าย
เออกระต่ายมันเตี้ยไว้เนี่ย ฮะ ไอเดียวกระต่ายมันเตี้ยไว้เนี่ย มึงแม่ต่อโต๊ะมันเล่า
ตักตรงช่างช่างตรงช่างช่างตรงช่างช่างช่างตรงจารังตรงจารังตรงช่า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 งโตรังช่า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 ง
เฮ้ยตดด้วย
ขยับขา แล้วก็เขี่ย เอาเขาขยับแล้วตรงช่างชารัง ตรงช่างชารัง ตรงช่างชารังช่างรังช่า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 งช่างช่างช่างตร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 งช่างช่างรังช่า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 งรังช่างช่างตรงรังช่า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 งโตรังช่างโตรังช่างโตรังช่างช่างโตรังช่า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 งโตรังช่างช่าง
เฮ้ย
ช่างช่างรังช่างเป็นไร
อะไรวะ
ช่างช่าง รับปัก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  ช่าง รอไป ช่างช่าง เปิดไปให้มันอย่างนี้ใช่ไหม พอพอมันเปิดไปมันยืดยืดโก่งพอมันเกิดยืดนอก ให้มันเหมือน ก็ไม้สูงโดดหลอกแล้วลงไม้ ตรงทางตรงทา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 งตรงทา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 ง จะตายเนี่ยมึงอยากลงมาแล้วเนี่ย ลงมาแล้ว เออเอาเลยดิไม่ต้องรอหาเขา เออ เอาคิด ยืนโดดเลยอย่าก้าวยืนโดดเลย เออ ตรงช่าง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 ตรงช่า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 งตรงช่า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 งตรงช่างตรงช่างช่าง ตักรักตักตักตรงช่างตรงช่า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 งตรงช่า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 งตรงช่างตรงช่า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 งตรงช่างช่างช่างตรงช่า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 งร้องร้อง ร้องตรงช่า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 งไอ้เบี้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่ารีบสิ
จับไม่ได้ เอาเหรอ ดิวใส่กางเกงตัวเดิมมาดิ
อย่ารีบสิอย่ารีบ ช้าๆรีบ
จังตูรังจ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 ังรังจัง
อันนี้ค่อยๆใส่เนิบๆไม่ ต้องรีบ
ยืนเด้งเด้งไป เด้งไปหน้าแล้วก็ช้อนไปรับด้วย มันก็เลยขึ้นไม่ได้
ให้เราโชว์เราไม่ต้องไปรีบอะไรเลยไม่ไม่ได้ไปแข่งอะไร
ยืนพร้อม
ห้านาที
ช่างช่าง ตักรักตักตักตรงทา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 งโตรังทางทางทางโตรังทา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 งตรงทางทางทางตรงทางทางรังตรงทางทางรังตรงทางทางทาง ทางทางรังทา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 งโตรังทางทางตักตรงทางทางตรงทางทางตรงทางทางทางตรงทางรังตรงทางรัง
เมื่อวานไม่ข้างนี้หว่า
เมื่อวานเมื่อวานขวาวันนี้ซ้ายมันแล้วแต่อารมณ์มัน
ฮะ เมื่อวานขวาไม่ใช่เหรอวะ งง <laughs> แล้ววันนี้ทำไมมันซ้ายวะ
ก้าวกลับ ตรงทางท่ารัง ทางทาง ยืนหันเด็กยืนแล้วหันแล้วก้าวกลับมาเลยตรงทางทางตรงทางท่ารัง ไปเปล่า ไปเปล่า นู่นไงเดียวสุดเลย
เมื่อยแขน
ไอ้ตั๊กเอากอดไป ไปไว้สองข้างข้างหน้านู้น แล้วเอาไม้คันไว้ อยู่ว่าน่ะ ไปถ่ายรูปไว้ โดดไปแล้วยกแล้วหมุนเหยียบได้ป่ะแล้วลงแล้วไป เดี๋ยวสิมึงฟังดิ โดดมานี่นั่งหัวแล้วเดี๋ยวเขาหมุนเหยียบ เอาเหยียบลงนี่แล้วก็ไป แล้วก็ไป เอาแค่นี้ก่อนเอา ช่างจังหูรังช่างช่าง ช่าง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 รังช่างช่างตรงช่างตรงช่างช่างช่างรังช่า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 งรังช่างช่าง ช่างตรงหูรังช่างช่างเร็วอะไรอ่ะ
แม่งเอาหวา
เออช่างรังช่าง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 ช่าง
ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยค่อยไป ค่อยไป
เดี๋ยวลากมาเร็ว รังช่างช่างรังช่างช่างรังช่างช่างเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เจนดูข้างนี้ ฟัง ลงเดียว ลงคู่ ไปคู่ ไม่ไม่ลงเดี่ยวเนี่ยลงเดี่ยวมาคู่ ใช่ป่ะแล้วลงเดี่ยว เออไอเดียว
แล้วมันนั่งเลย
มึงไม่ได้ลื่นหรอกมึงถีบขาออกไปทั้งวางพอดีมึงอยากถีบออกไปเด้ใจเย็น เขาไปถึงไม่ต้องกลัวหรอกเออเนี่ยมึงอยากถีบออกไปเด้ น่ะเดี๋ยวใจเย็นอ่ะนิ้วค่อยๆนะเหยียบคู่ลงเดี่ยวไปเดี่ยวยืด เก่งนะโดดไปเองนะเอา เออ ชิดข้างนิ้วไป เอ๊ะเฮ้ย โดดมาให้ลงบ่อไม่กลัว อ๋อ
ไอ้เชี่ยกูเนื้อมึงไปทัน